สำนักงานจัดหางานจังหวัดตากจัดการประชุมนายจ้างและสถานประกอบการในพื้นที่อำเภอแม่สอดค่ะ ที่ห้องประชุมอินทรคีรี ห้า โรงแรมอีโคอิน เขตเทศบาลนครแม่สอด สำนักงานจัดหางานจังหวัดตากจัดการประชุมนายจ้างและสถานประกอบการในพื้นที่อำเภอแม่สอด เพื่อเสริมสร้างการรับรู้เกี่ยวกับประเภทงานที่คนต่างด้าวทำงานได้อย่างถูกกฎหมาย โดยมีผู้นำชุมชน ผู้นำท้องถิ่น นายจ้าง และตัวแทนสถานประกอบการ ในพื้นที่อำเภอแม่สอด เข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้กว่า สองร้อย คน โดยมีหัวข้อบรรยายเสวนาประกอบไปด้วย เรื่องการบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าวภายใน จังหวัดตาก การตรวจและประกันสุขภาพตามมติคณะรัฐมนตรี การอนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักรตามมติคณะรัฐมนตรี สิทธิการประกันสุขภาพ สิทธิประกันสังคมสำหรับแรงงานต่างด้าว การจัดทำบัตรประจำตัวคนซึ่งไม่มีสัญชาติไทย การจ้างงานคนต่างด้าวตามประเภทงานที่คนต่างด้าวทำงานได้อย่างถูกกฎหมาย และแนวทางการบริหารจัดการ การทำงานของคนต่างด้าว ภายในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จากนั้นเป็นการตอบข้อซักถามและสรุปการประชุม ด้วยสำนักงานจัดหางานจังหวัดตาก จัดการประชุมนายจ้างและสถานประกอบการ ในพื้นที่อำเภอแม่สอด เพื่อเสริมสร้างการรับรู้เกี่ยวกับประเภทงาน ที่คนต่างด้าวทำงานได้อย่างถูกกฎหมาย เพื่อให้นายจ้างและสถานประกอบการรับรู้เกี่ยวกับประเภทงานที่คนต่างด้าวทำงานได้อย่างถูกกฎหมาย รวมถึงทราบแนวทางการบริหารจัดการ การทำงานของคนต่างด้าว ภายในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ตามมติคณะรัฐมนตรี เมื่อวันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม